ตอนนี้นะคะเราก็ยังอยู่กันบนเรือ Disney Cruise ค่ะกัน
กับ
อยู่กันที่
อะไรคะ
Oceaneer Club ที่ห้องของ Andy Room
คือตรงนี้ Kids Club เขาแบ่งเป็น2โซนก็คือเป็น Oceaneer Lab กับ Oceaneer Club ใช่ไหม
ใช่เป็นโซน แลบกับ Oceaneer Club ใช่แล้วค่ะ
โอเคแล้วอันนี้เป็นไงคะ
มาดูกันเลยดีกว่า
โอ้ยไม่เสียเวลาโอ้โห ใครเคยดูเรื่อง Toy Story น่าจะรู้จักเนาะแอนดี้เนี่ยก็จะมีของเล่น
ใช่ ของเล่นเยอะแยะมากมาย
อันนี้ก็เปรียบเสมือนเป็นห้องของเล่นของแอนดี้เอาไปละเกตไปละโอ้
ไดโนเสาร์หนูอยู่ที่สไลเดอร์นะ
ไปแล้วไปแล้ว ไปเลยสไลด์ลงมาเลยค่ะ เอามันไม่ลื่นเหรอคะ ทำไมอะคะเกตต้องยกค่ะอุ้ย ยก อันนี้มีอะไรบ้างคะไปดูก่อนเร็วตรงนี้มีอะไรบ้างคะ อ๋อนี่มีหมูกับกระปุกหมูใช่ไหม
ใช่กับจริงๆตรงนี้เป็นตัวต่อเลโก้
เดี๋ยวดูนี่นะ
อ๋อตัวต่อเลโก้ใช่ไหมน่าจะมีทหารด้วยเนาะไม่มีทหารเลย
ป๊าป๊าเดี๋ยวรอดูทางรูนะ
อ๋อโอ้เอ้าอะไรอะอะไรหลุดออกมาคะ ฮะ
มีนี่มี
อ๋อมันหยอดกระปุกได้เหรอคะอ๋อ
นี่
ไหนหยอดตรงไหนคะ
อ๋อนี่ในนี้
อ๋อเอาหยอดตรงนี้เหรอคะ
เนี่ย
อ๋อหยอดตรงนี้เหรออ๋อ
ไม่ใช่มันอยู่ในนี้
อ๋อลอกออกมาตรงนี้เหรอคะ
มันอยู่ในนี้
อ๋อมีของเล่นเยอะเลยใช่ไหม
แล้วหนูก็จะ
แล้วอันนี้อะไรคะเนี่ย
ไดโนเสาร์
Mister Potato เหรอคะ
ใช่แล้ว
ทำไมหูหายอ่ะ มันดึงตามาได้ไหม
โดนไม่ได้
หรือมันหักเอง
นี่แต่ว่าเขามีอันนี้ให้ประกอบนี่ไง
มันหัก
อ๋ออุ้ยมันประกอบกันดีกว่า
ติดตาติดอะไร นี่เสียบตา
โอ้นี่โอ้ Mister Potato นะเหมือนในของเล่นที่ในการ์ตูนเลยอ่ะ
ใช่แล้ว เสียบตา
Mister
หนูไม่อยาก
ใส่
Potato
ต่อ
หมวกอย่างนี้นี่ไง
ต่อมือ
ใส่แขน
มีตัวผู้หญิงไหมอ่ะ
มี หนูแต่มันไม่มีแว่นนะ
ไม่มีแว่นเหรอ โอ้หมอมาต่อโปเตโต้
นี่
โอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โห โอ้โห
ส่วนหนู
โอ้โห
อันนี้
โอ้โหออกมาเลยเก๊ตรงนี้มีเตียงด้วยอ่ะข้างบนอ่ะ อ๋อ
รองเท้าหลุดอ่ะ
ตรงนี้มันเตียงของแอนดี้นี่นะ อ๋อนี่บักไลเยีย บักไลเยียใช่ป่ะอันนี้เตียงเหรอคะ โอ้นี่เปรียบเสมือนอยู่บนห้องของเล่นของแอนดี้จริงๆนะเนี่ย เรากลายเป็นของเล่นหรือเปล่า
ใช่
อ๋อตรงนี้เรากลายเป็นของเล่นนะหมอมา
จริงเหรอ
แล้วสมมุติป๊าเป็นคนถ้าคนเห็นของเล่นต้องทำไง
นั่น
ต้องทำไง
เล่นสิ
ต้องแข็งสิ
อ๋อเหรอ
อย่างเงี้ย ของเล่นอันนี้ดีดีนะ ของเล่นอันนี้ดีดีนะ ทำอะไรก็ได้ โอ้ย อ๋อ อันนี้ของเล่นเหรอคะโอ้ ของเล่นอันนี้ดีดีเนาะ <laughs> อ่ะไปเล่นตรงอื่นบ้างไหมเดี๋ยวจะเล่นตรงนี้ก่อน
ไปเด็กๆสไลเดอร์ลงไป
โอ้สไลเดอร์ลงไปค่ะสไลเดอร์โอ้ เลิกแข่งแล้วเลิกแข่งแล้ว
ไปสไลเดอร์ลงไป เอา ยกขาขึ้นเวลาสไลเดอร์ลงอ่ะ
โอ้ยเอ้ยเอาหัวลงเหรอ <laughs> ลงไปเลย bye bye นะเจอข้างล่างนะ โอ้ โอ้ มานี่เลย
มาแล้วค่ะเต็มที่
สลิงกี้เหรอหมาสลิงกี้ สลิงกี้ โอ้นี่มันไอออนแมนนี่โอ้ไอออนแมนไอออนแมนกับอะไรครับนี่โล่ของใครครับ
ของ
กับตัน
กับอัน
อเมริกา
อเมริกาอ๋อกัปตันอเมริกาอุ้ยไปเล่นเกมตรงนู้นให้หน่อยสิโอ้ มาอันนี้เล่นอะไรอ่ะฮะ
สามมิติเฉยๆป่ะ
อ๋อนี่มันเคลื่อนที่ได้นะดูนะดูนะชู โอ้โหแล้วเคลื่อนจากซ้ายไปขวาเอาดูใหม่ มีเกมเหรอคะเนี่ยโอ้ไปเลยค่ะลุยค่ะ โอ้โหอะไรอ่ะ
ของนั่น
ฮะกายเล่นอะไรดีครับ
มีควีน
ฮะ
รถค่ะ
โอ้โอ้ยโอ้ย โอ้รถอุ้ยคาแม็กควีนน่ะ อุ้ยคันนี้แบบป้ารู้จักนะ งง <laughs> โอ้โอ้โอ้ แค่เนี้ย อันนี้จิ๊กซอว์
อ่ะ
จิ๊กซอว์ โอ้มาต่อจิ๊กซอว์กันได้นะคะเนี่ย ใช่ไหมคะ
ต่อเลยกาย
เอากายก่อนเลยครับโอ้ โอ้โหโอ้โห ได้ไหม โอ้
ง่ายมากเลย
โอ้ นี่มันลุยจีหรือเปล่า ไม่ใช่ โอ้โห อันไหนดีเนาะ
ขี้หมูมากเลยหมูมากเลย
ขี้หมูมากเลยเหรอ แปลว่าอะไรขี้หมู
เอ๊ะ
เอ้าผิดแล้ว อย่าช่วยดิมาห้ามช่วย กายลองดูเอง ผิดแล้วผิดแล้วเอ้ยเอ้ยอันไหนนะ อุ้ย อุ้ยอุ้ย โอ้เย่ ส่วนเกทำอะไรอยู่คะ
อันนั้นดวง
โอ้แต่งตัวหมาเหรอคะ อุ้ยหมาตัวนี้ทำไมฟุ้งฟิ้งกระดิ่งแมวขนาดนี้คะ
เรื่องหมา
เลือกหมาก่อน
อะไรเนี่ย
อะไรคะความกิ้นเหรอคะ อาบน้ำ โอ้อาบน้ำฟองฟูเลย
เห็นแล้วล้างตัว
อ๋อล้างตัวด้วยนะคะ
แบบฉีดดีกว่า
ฉีดเหรอฉีดก็ได้เหรอ อุ้ยดีจังเลยอ่ะสนุกสนุก
ตาลม
ทำอะไรได้อีกคะ
ว่า
โอ้ยนี่เป่าหางเหรอฮะ ใช่ไหมแต่งหางเหรอไดเหรอ โอ้ยหางฟูเลยอ่ะ <laughs> หางฟูเลยสนุกจังเลย สนุกมากเลย
แปรงขน
แปรงขนด้วย
หมดแล้วอ่ะ
ขอนั่งกิน
อ่ะไปดีกว่า bye bye เพื่อนๆหน่อยค่ะ bye bye ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะบ๊ายบาย